รองผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สองสองศูนย์ห้า ค่ะ มีการนำชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ลงพื้นที่ไปเยี่ยมคนพิการที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ร้อยตรีอรัญชัยดวงสอนยาค่ะ รองผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สองสองศูนย์ห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ค่ะ นำชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานี เข้าพบปะเยี่ยมให้กำลังใจนายรุตรีกูวิงค่ะ อยู่ที่ตำบลมะมาวี อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีค่ะโดยได้มีการเข้าไปติดตามดูเรื่องของอาการสุขภาพต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านสิทธิสวัสดิการค่ะ ว่าได้มีการรับครบถ้วนหรือไม่ พร้อมทั้งมีการสอบถามปัญหาข้อขัดข้องในการดำรงชีวิตของผู้พิการ แล้วก็ผู้ที่ดูแล เพื่อที่จะร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไข แล้วก็ให้เพื่อผู้พิการนะคะ ได้ใช้ชีวิตในสังคม แล้วก็ได้สิทธิ์อันเท่าเทียมกับคนทั่วไปค่ะ